สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่แป้งจะมาแนะนำวิธีการดูแลเส้นผมหลังจากการฟอกหรือกัดสีผมนะคะ ของแม่แป้งนะคะ เป็นผมที่ฟอก3รอบนะคะ ผ่านการกัด ซึ่งผมแม่แป้งจะเป็นคนผมเส้นเล็กมากค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นเล็กเล็กชี้ฟูง่ายนะคะ แต่ผมเนี่ยอันนี้คือแม่แป้งเพิ่งทำเพิ่งสระผมนะสระผมแล้วเป่าแห้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไดผมนะคะ ผมก็จะไม่เสียไม่เห็นไหมไม่ฟู ดูปลายเส้นผมสิคะเนี่ย ไม่ช็อตค่ะ ลื่นผมลื่นมากเลยนะคะ <laughs> ลูกสาวแม่แป้งอยากมีส่วนร่วมอีกแล้วนะคะค่ะผมลื่นไหมคะ ลื่นนะ แม่แป้งจะมาแนะนำวิธีการดูแลเส้นผมหลังจากการกัดสีผมนะคะ แล้วก็มีเทคนิคการทำผมสีม่วงไม่ให้เสีย แล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนสระผมแม่แป้งจะใช้ตัวนี้นะคะ น้ำมันมะพร้าวนะ แม่แป้งจะทำตอนเช้าค่ะ ตื่นขึ้นมาแม่แป้งจะบีบน้ำมันมะพร้าวตรงนี้นะคะ ใส่มือค่ะชโลมช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้นะที่มันจะแห้งมันจะชอบพันกันตรงช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ปีปะ
ชโลมให้ทั่วเลยนะคะ เน้นตรงที่ปลายให้เปียกชุ่มให้ชุ่มค่ะ ชุ่มเปียกมันก็จะน่าเกลียดไปเนาะให้ชุ่มค่ะ ตรงนี้ก็จะชโลมให้ทั่วเส้นผมเน้นตรงช่วงนี้นะคะ
ด ดดด ด
ชุ่มให้ชุ่มเลยนะ แล้วก็รวบผมทิ้งไว้ค่ะหลังจากนั้นก็ทำงานบ้านค่ะทำกับข้าวให้ลูกๆ
โก บอน
แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเรียบร้อย หลังจากนั้นแม่แป้งก็จะ ไปสระผม แชมพูที่แม่แป้งใช้สระจะเป็นแชมพูเด็กนะคะ หรือใครก็ไม่สะดวกแชมพูเด็กก็เป็นแชมพูทั่วไป
บู โต
ยกเว้นห้ามใช้เลยนะ
บอน
แชมพูขจัดรังแคค่ะ ที่มันมีสูตรเย็นนะคะ แล้วก็เป็นแชมพูที่เป็นสีอื่นค่ะ
ไป
ที่เป็นสีอื่นนะคะ ห้ามใช้เพราะว่ามันจะมีผล
มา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 
อะไร
มาถ้ากินมาม่าไม่หมดทำไง
ต้องกินให้หมด
ไม่หมด
ต้องกินให้หมด แม่แป้งหิวไหมลูกถึงไหนแล้วล่ะคะ แชมพูที่เลือกใช้ใช่ไหมคะ จะเป็นแชมพูเด็กแล้วก็แชมพูทั่วๆไป แล้วก็ห้ามเลย ห้ามใช้แชมพูขจัดรังแคค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้สีผมไม่ติดทนนะคะ แล้วให้ทำให้ผมหลุดออกง่ายด้วย มาเริ่มเลยดีกว่าว่าแม่แป้งทำไงสระผมเรียบร้อยแล้ว แม่แป้งก็หมักผมด้วยครีมนวดหรือทรีทเมนต์นะคะ แต่วันนี้แม่แป้งใช้ครีมนวดหมักเนาะ เพราะเวลาน้อย ถ้าวันไหนวันหยุดของ พ่อบ้าน แม่แป้งก็จะใช้ทรีทเมนต์หมักผม แต่วันธรรมดาแม่แป้งก็จะใช้ครีมนวด โดยครีมนวดที่แม่แป้งใช้จะเป็นครีมนวดทั่วไปนะคะ ที่ไม่มีสีเป็นสีขาวนะคะ แล้วแม่แป้งจะใช้ตัวนี้ค่ะ หยอดลงไปในครีมนวดนะ ผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ยาม่วง นี่ยาม่วงนะคะ ตัวนี้นะ หยอดลงไปในครีมนวด แล้วก็คนให้เข้ากัน ยาม่วงตัวนี้มันทำให้มันเกาะสีผมได้นานมากเลยนะคะ คือทำเรื่อยๆ ไม่ทำให้ผมเสีย ไม่มีสารเคมีใดๆเลยค่ะ แอบบอกเพราะว่ามีช่างที่สนิทกันเขาแนะนำมานะคะ อันนี้ช่างแนะนำมาเลยนะคะ เทคนิค ไม่ประหยัดตังค์ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อสีผมแพงๆ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ เอามาหมัก มาชโลมผมให้ทั่วเลยนะคะ ก็นวดนวดอย่างเงี้ยค่ะ นวดให้ทั่วประมาณนี้จับเป็นช่อเล็กๆเล็กๆแต่แม่แป้งขั้นตอนนี้คือต้องใช้ถุงมือด้วยนะคะ ไม่งั้นมือจะเลอะ อันนี้คือแม่แป้งจับขวดมาเห็นไหมมันติดทนมากเลยนะคะ ติดมือเนี่ย นั่นแหละ ก็ใช้นวดอย่างนี้นะคะ นวดเป็นช่อๆอย่างเงี้ย นวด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 ให้เข้าเส้นผมอะค่ะ นวดทิ้งไว้แล้วก็ชโลมตรงเน้นตรงปลายชโลมตรงนี้นะคะ แล้วก็รวบเก็บไว้ใช้หมวกครอบอะค่ะ หมวกสระผมอะค่ะหมวกครอบทิ้งไว้ 5-10 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้หวีสางก่อนล้างนะคะ สางแล้วก็ใช้หวีอย่างเงี้ยค่ะ สางหวีห่างก็ได้ค่ะ หรือจะใช้นิ้วมือก็ได้สาง แล้วก็ล้างออกนะคะ หลังพอล้างเสร็จเป่าแห้งผมนี่ลื่นมากเลยค่ะ ไม่พันกันแล้วก็ไม่เสียอย่างเงี้ยแม่แป้งทำเป็นประจำเลยนะคะ ทุกครั้งที่สระผมแม่แป้งจะอย่างน้อยก็ใช้ครีมนวด เนี่ยค่ะ จะใช้ถ้าไม่มีเวลาก็ สระผมช่วยแชมพูธรรมดา และตบท้ายด้วยนี่ค่ะ หลังจากเป่าผมแห้งแล้วนี่แม่แป้งใช้เซรั่มตัวนี้ บีบเลยนะคะ บีบเล็กน้อย บีบให้ทั่วค่ะ ถูกเนี้ย เน้นชโลมตรงปลาย เพื่อไม่ให้มันฟูและพันกันนะคะ ผมมันก็จะลื่นนะคะ สางง่ายเห็นไหม มันจะสางง่ายไม่พันกัน คือเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าทำผมอะมันจะแห้ง ผมมันทำสีผมอะหรือเคมีเจอเคมีอะไรต่างๆ มันจะแห้งอยู่แล้ว โดยเฉพาะผมเส้นเล็กอย่างแม่แป้งนะ แห้งไวมาก แต่แม่แป้งก็มีวิธีบำรุงไม่ให้ผมพันกันนะคะ เนี่ยแม่แป้งทำอย่างนี้ประจำเลย ผมก็จะอย่างนี้ไม่ต้องไดผมเลยนะคะ ยิ่งเราไดผมน้อยมันก็จะช่วยให้เราลดการผมเสียมากขึ้นนะคะ เป็นการวิธีการดูแลผม ให้มันสวยไม่ต้องผมไม่ช็อต อ๋อค่ะลูกค่ะ ลูกสาวแม่ยังมีส่วนร่วมอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม สีม่วงก็จะติดอย่างนี้ คือ ไม่เข้มมาก เนื่องจากสีผมแม่แป้งตอนที่แม่แป้งฟอกมันอยู่ที่ระดับ7กับ8เนาะมันจะออกทองทองนิดนึง มันจะไม่ได้ติดม่วงจ๋ามาก แล้วก็ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นอะไรเป็นเหลือบๆม่วงเห็นไหมถ้าเราทำบ่อยๆมันก็จะสีม่วงมันจะชัดขึ้นมีเวลาจากการเลี้ยงลูกสัก30 นาทีแม่แป้งก็ทำได้แล้วค่ะทำอยู่บ้านไม่ต้องไปเปลืองตังค์ จ้างช่างหรือเนี่ยค่ะใช้เคมีทำลายเส้นผมนะคะ เอ้า <laughs> ลูกสาวทำอะไรลูกขาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกถ้าชอบถ้า ขาอันนี้ฝากคลิปก่อนฝากคลิปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่แป้งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อาจูจู <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวรอดูว่าแม่แป้งจะมีเทคนิคอะไรมาฝากกันอีกนะคะ